ดิฉันนะคะนางนิรมนติดทองค่ะอยู่บ้านเสียนตำบลบ้านเดืออำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายค่ะ ค่ะไปดูมาหลายที่แล้วค่ะแต่ไม่ถูกใจ ผ่านมาเจอพอดีเขียนว่าราชารถบ้านใช่ไหมคะ ก็มองดูก็บอกว่าน่าสนใจก็เข้ามาดูพอเข้ามาดูเขาก็ถูกใจเลยค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความพอใจใช่ไหมคะพอเรามาดูแล้วก็รู้สึกว่าถูกโฉลกนะก็ชอบก็เลยไม่อยากจะไปไหนอยากได้คันนี้แหละสู้เอาจนได้เลย ค่ะติดใจของลูกชายมากค่ะ ประทับใจนะคะคือผู้จัดการก็คุยดีให้คำปรึกษาที่ดีเพราะว่า เอายังไงก็ได้ถ้าเราไม่มีแกก็ช่วยเหลือบริการลูกค้าดีค่ะก็เลยประทับใจมาก มาดูแล้วก็ถูกใจค่ะลูกก็ชอบเขาไม่ไปที่ไหนเขาบอกว่าต้องการคันนี้แหละ เอาให้ได้คันนี้แหละยังไงก็ได้เพราะตรงสเปคเขาเลยค่ะเขาไปดูมาหลายที่แล้ว ไม่ได้คันนี้ก็ไม่เอาคันไหนขอเอาที่ราชานี่แหละค่ะ คือกลับไปที่บ้านนะคะถ้ามีใครสนใจก็บอกว่าอยากจะดูรถก็จะพาเข้ามาดูจะหาลูกค้าให้เฮียเขาเพราะว่าชอบเฮียเขาบริการดีถูกใจ ถูกสเปคอะไรก็ได้ทุกอย่างแกจะช่วยเหลือเรา นี่คือความประทับใจของเราค่ะแล้วก็จะติดต่อลูกค้ามาให้ว่าราชารถบ้านนี้เป็นยังไงมีรถใหม่ การบริการก็ดีอะไรก็ดีทุกอย่างนั่นแหละรถก็ใหม่เอี่ยมเท่ากับของใหม่เลย ราชารถบ้านนะคะ บริการสุดยอดเลยค่ะ